เพื่อนๆจะซื้อหนึ่งแสนใช่ไหมล่ะครับ โทรผิดช่องแล้วนะครับ ช่องตีนะครับ ไม่ได้ขายเป็นแสนนะครับ ช่องตีนะครับ ขายนะครับใบละนะครับเพื่อนๆนี่ครับแบงค์สิบบาทอักษรแดงนะครับ เพื่อนๆโทรผิดนะครับ มาโทรติดช่องของตีนะครับ ช่องของตีขายออกใบละห้าสิบบาทนะครับ ไม่ใช่หนึ่งแสนบาทนะครับ ไม่ต้องขอซื้อให้เป็นแสนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เส้นลายน้ำนะครับ เส้นไมโครฟิล์มนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ไม่ผ่านใช้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ครับ ไม่ต้องซื้อเป็นแสนนะครับ มาซื้อช่องตีดีกว่าครับ อุตส่าห์ไปหาช่องเป็นแสนนะครับ แต่โทรผิดนะครับ มาติดช่องตีนะครับ ช่องตีขายห้าสิบบาทนะครับ ไม่ต้องซื้อกันเป็นแสนแล้วนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบนี้เนาะร้อยใบนะครับ เรียงเลขนะครับร้อยใบเรียงเลขนะครับ ก็ ห้าพันห้าร้อย บาทเลยนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทก็คือจะได้หนังสือสีแดงแบบนี้เลยนะครับอ่าร้อยยี่สิบ ปีนะครับ กระทรวงการคลังนะครับ อยากซื้อทำอย่างไรใช่ไหมครับ อยากซื้อนี่ครับวิธีการนะครับ ศูนย์เก้าสาม นะครับ หกศูนย์หนึ่ง นะครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง ครับ แคปจอนะครับ แล้วทักเพื่อนเพิ่มเพื่อนกันมาเลยครับ